คลิปนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้นะครับจะซ่อมทีวี SANYO นะเพื่อนนะ ผู้ชายบอกว่าปึ๊บไปมันปึ๊บไป ไม่รู้มันปึ๊บไปไง ฝุ่นน่าจะเยอะอยู่มันยกขึ้นมาแล้วฝุ่นมันเยอะ เสียบปลั๊กดูหน่อยเสียบ ปึ๊บไปไง ต้องมีไฟขึ้นมาแถวนี้นะ ไม่เห็นมีเลยแต่ว่าหลอดโหลดทำงานได้ฟิลดีอะไรดีนะ โอเคนะมาดูข้างหลังกันแล้วก็ไปดูข้างในกันดีกว่านะครับ SANYO เนี่ย เป็นรุ่นนะครับรุ่นนี้นะครับ CT21VF1BS นะครับ SANYO นะครับ เช็คหลังเป็นแบบนี้เนี่ย แค่ดูข้างในกันครับ แกะออกมาเป็นแบบนี้เห็นมี C แตกมันเป็น C ที่มันไหม้ดำอยู่เนี่ย นี่นะตรงนี้นะครับ ภาคจ่ายไฟมันเสียแบบนี้ เห็นไหมเนี่ย C ตัวนี้นะครับ C616 เนี่ยครับ ควันออกทะลุแตกแล้วก็ดำๆมาตรงนี้เลย นะครับนี่ซิงค์เนี่ยดำอยู่นะครับทีนี้ก็มาดูว่า STR มันช็อตอยู่หรือไม่อย่างไร นะครับ ยังไม่ได้เป่าฝุ่นนะ มาดู STR ก่อนนะครับ ตั้งมิเตอร์คูณ1ว่าดู STR ช็อตไหมนะครับเพื่อนๆมันจะวัดยังไงวะเนี่ย <laughs> มันจะมี MOSFET อยู่ใน STR C616 ตัวนี้ช็อตไหมเดี๋ยวดูก่อน โอ้ย C616 ไม่ได้ช็อตนะครับเอาเดี๋ยวดู STR นะครับขานี้นะ กับขาที่ลงขั้วลบของไอ้เจ้า C ตัวใหญ่เนี่ยดูนะ ไฟมันจะมานี่นะโอเคขึ้นข้าง โอเคข้างหนึ่งขึ้นแบบนี้ ปกติไม่ขึ้นหรอกนะครับแต่อาจจะขึ้นที่ C616 นะครับ ดูนะครับมันจะขึ้นข้างแบบนี้ สลับขา สลับข้างขึ้นอย่างนี้เนาะ นะครับขึ้นนิดหน่อยนะครับแล้วมาดูว่าถ้าเกิดว่าถอด C616 ออกมันจะเป็นยังไง ในกรณีนี้นะครับก็คือ C ตัวนี้ช็อตถ้า C ตัวนี้ช็อต R มัน R กับเบื้องเนี่ยมันน่าจะขาดแล้วนะครับ ดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมถอด C ก่อนตอนนี้ผมจะไปมุ่งตรง STR มันเสียหรือไม่อย่างไรก่อนนะ แต่ว่าส่วนมากแล้วนะครับถ้า C ตัวนี้มันช็อตลักษณะนี้ STR มันไม่ค่อยเป็นไรหรอก เพราะถ้า C ตัวนี้ช็อตแล้วมัน R มันจะขาด R กระเบื้องมันจะขาดเดี๋ยวเอา C ไปนี่ก่อน เดี๋ยวมาดู มันจะขึ้นยังไงนะทีนี้นะ มันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างไหมแต่เมื่อครู่มันขึ้นข้างอีกข้างหนึ่งมันจะขึ้นน้อย นี่ขึ้นข้างแบบนี้ สลับขาสิ ไม่ขึ้นละ โอเคเนาะ นะครับ STR ไม่เป็นไรนะ มันหยุดอยู่แค่นี้แหละนะครับ C ตัวนี้ที่แตกอยู่นะครับมันมีความต้านทานเกิดขึ้นมันช็อตละ เห็นไหม มันขึ้นที่ C นะตอนสลับขาเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมครับปกติ C ตัวนี้จะวัดไม่ขึ้นแบบนี้มันต้องเป็นมิเตอร์มาวัด C นะครับตัวนี้นะ C ตัวนี้มีปัญหาแล้วนะครับ เนี่ยมันแตกอยู่ เนี่ยครับแตกนะแตกดำเนี่ยเห็นไหม โอเคนะ ทีนี้มันจะส่งผลให้ตัวต้านทานตัวนี้นะครับมันขาดด้วยนะเพื่อนนะดู นี่ครับ 1.8 โอห์มนี่นะ5 วัตต์นี่ครับตัวนี้มันจะขาดอยู่ ตั้งมิเตอร์คูณ1แบบนี้วัดดูตัวต้านทานตัวนี้หน่อยหนึ่ง นั่นน่ะ เห็นไหม นี่ครับมันจะขาดอยู่ ทำไมตัวต้านทานตัวนี้มันขาด เพื่อนดูนะ ไฟมันจะเข้ามา ครับเข้ามา2เส้นนะเดี๋ยวเพื่อนดู นะครับไฟมันจะมาแบบนี้นะครับเป็น AC นะ มาปึ๊บมาผ่าน line filter line filter ขดลวดปึ๊บมาเข้าไดโอดตัวนี้ผ่าน R ไง ผ่าน R แล้วมาค่อยมาเข้าไดโอด ไดโอด bridge ไดโอด4ตัวจัดวงจรแบบ bridge rectify แต่ว่าเปิดแล้วปุ๊บช่วงแรกเนี่ย ที่มันดึงกระแสจากหลอดโหลดให้มันทำงานได้ก็เพราะไอตัววงจร degaussing เนี่ยมันยังไม่ผ่าน R ตัวนี้ครับ เข้ามาแล้วมันจะมาผ่านวงจร degaussing เนี่ยวงจร degaussing ก็จะประกอบไปด้วย ตัว PCT ตัวนี้ PS601 เนี่ยกับขดลวด degaussing coil ที่อยู่ตรง ล้อมหลอดภาพอยู่นะฮะ เนี่ย นะครับ แล้วกระแสไฟอีกส่วนหนึ่งจะผ่าน R เนี่ยค่อยไปเข้ากับระบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็มองเห็นว่าตอนที่ผมเสียบปลั๊กที่แรกหลอดโหลดมันติดอะไรมันทำงานได้ผมก็รู้ว่าฟิวส์มันไม่ขาดไง นะครับฟิวส์ตัวนี้ไม่ขาดแน่นอนโอเค เดี๋ยวผมไปเปลี่ยน C แล้วผมไปเปลี่ยน R 1.8 โอห์มตัวนี้5 วัตต์ตัวนี้แล้วค่อยมาลองดูนะครับนี่ก็คือในส่วนที่ผมถอดออกมานะ C ตัวนี้อยู่นี่นะครับ ตัวต้านทานอยู่นี่ เห็นไหมครับ พอ เดี๋ยวต่ออีกสักนิดหนึ่งพอไฟมันผ่านวงจร bridge rectify มา filter ที่ C นะครับแล้วทีนี้ C ตัวนี้มันก็ดึงลงกาวไปนะครับ กระแสไฟมันก็จะผ่านมากเลย ผ่านตัวต้านทานผ่านไดโอดผ่านอะไรมากแล้วทีนี้ไอ้ตัวต้านทานตัวนี้เนี่ยมันจะร้อนร้อนแล้วมันก็จะขาด C ตัวนี้ก็แตกเห็นไหม นะครับแล้วมันก็หยุด เห็นไหมครับเหตุการณ์นี้ยังไม่ได้เข้าไปถึง IC เลยเนี่ย นะครับ IC มันก็เลยไม่ค่อยพังนะครับลักษณะนี้นะครับเพื่อนครับเดี๋ยวเพื่อนลองดูนะของเพื่อนอาจจะเป็นเหมือนกันเนี่ยครับสบายใจได้ถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้เพื่อนดูเลยส่วนมากแล้วในส่วนของเจ้าตัว STR ไม่ค่อยเสีย มันจะมาหยุดอยู่แค่นี้แหละนะครับแล้วทีนี้เราก็ไปดูด้วย ถ้าเสียแบบนี้อยู่นี่นะมันไม่ค่อยมานี่นะมันไม่ค่อยมาทันเตอร์ฮอนะ ไม่ค่อยถึงเลยแล้วก็ยังไม่ ได้เข้าไปที่ไอ STR เลยนะครับตัวนี้ก็อยู่แค่นี้ ที่เคยทำมานะครับเพื่อนนะลองดูนะเพื่อน ของเพื่อนก็น่าจะเป็นเหมือนกันเนี่ยครับ C ตัวนี้102นะครับ 2 kV 102 นะครับเห็นไหม นะโอเคนะครับ102 2 kV นะครับตัวนี้ 2,000 โวลต์นะฮะ โอเคเลย ตัวนี้ก็คือ102 2 kV นะครับเนี่ยตัวนี้นะ2 kV นะครับ ใส่ค่าเดิมนะครับ STRW 6753 ตัวนี้คงไม่เป็นไรแน่ๆนะเดี๋ยวผมดำเนินการเอา R เอาอะไรใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วค่อยไปวัดดูไฟมันออกมาแค่ไหนนะครับตัวนี้นะครับคือ Transistor Hall ที่เขาใส่มานะครับนี่ลอยไว้แบบนี้จริงๆแล้วต้องลงกาวตรงนี้ด้วยนะครับถ้าไม่เช่นนั้นมันจะมีไฟโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะใส่ C แล้วก็ R เข้าไปเรียบร้อยแล้วผมจะลองวัดไฟดูนะครับเพื่อนนะ มันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเสียบปลั๊กไฟเข้าไปแบบนี้นะโอ้ยเครื่องทำงานได้แล้วนะครับมีไฟแน่นอนนะครับตั้ง250แบบนี้นะครับเพื่อนเดี๋ยวผมจับกาวไปกาวก็ตรงไหนก็ได้ขอให้เป็นกาวนี่แหละมาวัดดู โอ้ได้แล้วนะครับไฟได้แล้วเดี๋ยวนี้หอทำงานได้แล้วนะครับได้ยินเสียงหอทำงานแล้วนะ ก็ เนี่ยนะหอทำงานแล้วมีแสงออกมาแน่ๆแล้วเนี่ยผมงวกหน้าไปเบิ่งก่อนนะ โอ้ย แมงหัวควยนี่ <laughs> หยาบแล้วนะครับนะโอเคนะมันพร้อมที่จะมีภาพแล้วล่ะ นะครับเดี๋ยวทีนี้ผมก็คงจะต้องเก็บรายละเอียดอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวนี้มันมีแมงหัวควย แมงขี้นาคบางที่เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้สโนนะครับสโนภาษาปากีสเขาเรียกสโนมีหิมะเยอะแยะเลยนะครับ บ้านเราก็จะเป็นอีสานก็จะเป็นแมงหัวควยแมงขี้นาคก็มาหลายเที่ย ดูนะครับผมไม่ได้พูดเล่นนะแมงหัวควย โอ้ว่าไปเอาดูกันหน่อย มันมาแล้วเนี่ย แมงขี้นาคมาแล้วนะครับแมงหัวควยว่ากันไปนะพี่น้องนะอันนี้นะครับ โอเคมีสโนว์แบบนี้แล้วมันก็ ไม่ได้ใช่อะไรที่มันยุ่งยากที่มันจะมีภาพแล้วล่ะ นี่ครับง่ายมากนะเพื่อนเนี่ยลองดูนะครับเผื่อของเพื่อนๆจะเป็นเหมือนกันอีกไม่นานผมก็คงจะต้องเอาสัญญาณ AV แล้วมาต่อเข้าไปนะครับ
ได้รับคำตอบว่ามันเป็นเชื้อโรคอะไรรู้แต่ว่ารุนแรง
ดูได้ดูได้
ส่วนเจ้าของฟาร์มเลี้ยงหมูในอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมแห่งนี้ครับเล่าว่าพบหมูตายตั้งแต่ต้นปี
โอเคนะครับต้องจากไปนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
63แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะพื้นที่ดอนตูมเท่านั้นแต่ยังมีอำเภอเมืองและอำเภอบางเลนด้วย